นั่นน้องเลอแอด ครับ โอ้ยใครอ๋อสวัสดีพี่ซิต้าครับผม สวัสดีพี่ซิต้าครับกี่โมงครับพี่ซิต้าตอนนี้ ที่สวิตเซอร์แลนด์ เอ้ยนอร์เวย์นอร์เวย์ ให้ครับน้อยน้อยเนี่ยตัวน้อยมากเลยดูเดินอี อีหนู มาทักทายคนดูหน่อยลูก เออ เยี่ยมมาก ไอ้หนู ราชาใช่แล้วนี่คือหนูราชา เมื่อตะกี้ไลฟ์สดใน TikTok เสร็จก็มาไลฟ์สดใน YouTube ถ้าใครอยากดูแบบ คอมเมนต์กันมันๆแนะนำให้ไปดูในช่อง TikTok ครับ ฝากติดตาม TikTok ด้วย เพราะว่าใน TikTok นี่คนคอมเมนต์กันเพียบ เมามัน <laughs> ดูตอนเย็นเขาก็เล่นกันนะสวัสดีคนดูทั้ง3ท่านครับผม สวัสดีคนดูตั้ง8ท่านครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ครับผม ยามเย็นพามาดูเจ้าราชากับ น้องๆเล่นกัน <laughs> เมื่อก่อนผมก็ไม่เล่นเหมือนกันนะ TikTok แต่ว่าพอเล่นแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามัน ไม่นาน แล้วก็มันได้รู้ข่าวด้วย เพราะว่าใน TikTok เนี่ยบางทีมันจะมีสำนักข่าว ที่เขาตัดข่าวสั้นๆมาลงมันก็ดี มันทำให้เราทันข่าว คือดูข่าวมันเร็ว ข่าวอะไรมันเร็วครับ ใน TikTok เรื่องข่าวสาร เพราะว่าผมชอบดูข่าวแบบว่าแบบดูเล็กๆน้อยๆ พอรู้แล้วก็ค่อยไปดูข่าวยาวใน YouTube อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าข่าวสั้นๆนี่ต้องดูใน TikTok โคเวอร์นี่ยังไม่มีกำหนดครับ ต่างอ๋อ อ้าวสวัสดีดุดตูดครับผม พี่ไม่ไลฟ์เกมนานแล้วนะ ดุดตูดยังอยู่เว้ย ใน TikTok ก็ไม่ได้เล่นเกมเลยเนาะช่วงนี้ สวัสดีท่านดูตั้ง7ท่านครับผม แค่3ตัวนี้ก็ ซ่าสุดๆแล้วครับพี่ โอ้โนนโอ้นอนดูก็วิ่งเล่นกัน ดูก็วิ่งเล่นกันทุกคน ก็สนุกกันแหละ ก่อนมื้อเย็น อยู่ตลอด โอเค ฝากเข้าไปติดตาม TikTok พี่ด้วยนะ ช่วงนี้พี่ไปอยู่ TikTok หายไปไหนแล้ว มาแอบเล่นกัน สองพี่น้องมาแอบเล่นกันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ออกมานี่แล้ว มานี่แล้ว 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 มันโก้ มันโก้มาทักทายคนดูหน่อยลูก มันโก้ มาทักทายคนดูหน่อยลูก เออ เอา ใช่แล้ว โคเบอร์นอนทั้งวัน นอนเสีย ตอนเย็นโน่นโน่นดูเขาซิ่ง ดูเขาซิ่ง ตอนเย็นดูเขาซิ่ง พี่ราชาได้แต่ยืนมองอยู่ตรงนี้ ราชา ยังเดินไม่แข็งแรง เจ้ายูโรยังเดินไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ดูทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อ๋อ ใช่ใช่ พี่ไว้ดูข่าวอย่างเดียว TikTok ดูข่าวแล้วก็ ดูข่าวแบบว่าที่มันแบบทันท่วงทีเยอะเลย ราชาเหนือทุกคน ดูราชานั่ง คือนี่ราชานั่งแบบมันนั่งดูอ้วนหรือว่าราชาอ้วนจริงๆเนี่ยลูก ทำไมราชามันกลมขนาดนี้เนี่ย สวัสดีคนดูทั้ง10ท่านด้วยผม วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อันนี้มอสโกมอสโกกับโซเฟีย วิ่งพลิ้วนะเห็นตัว <laughs> นู่นดูท่านอนมาแล้ว ท่านอนประจำ ท่านอนประจำก็มาแล้ว ทิ้งดิ่งท่าทิ้งดิ่ง หมดเล่นแล้ววะ ตอนที่ราชามีเบบีนะเอสอ๋อ โอเคโอเค ราชา ทีมลูกหน้าโคร่งใช่แล้ว ตัวโตตัวโตมากนะตอนนี้พี่ดู เมื่อก่อนตัวเล็กกระจิตริดกระจ้อยร่อยตอนนี้ดูครับ อย่างกับรถถัง <laughs> ดู ผมชอบท่าโดดของมอสโกมาก กระโดดเป็นจิงโจ้เลยบึ้ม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 ไปตลกตลก เอาโซเฟียกัดหัวติดอยู่แล้ว โซเฟียอย่ากัดหัวพี่สิลูกวะโถ่เอ้ย เป็นผู้หญิงดุจริงๆนางโซเฟียของเรานี่ ไม่สมกับเป็นผู้หญิงเลย นางโซเฟียนะ ไอ้ผู้สาวผู้นี้ กัดหัวพี่เฉย เจ้าปูตินเกเรมาก ปลักโซเฟียใช่ครับพี่ เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว หมดพลังแล้วทุกคนเหนื่อยแล้ว เบรกแล้ว พาไปดูเด็กๆหน่อยบังอ๋อสวัสดีเจมส์สวัสดีเจมส์ครับผม ศิลาวัฒน์อ๋อเจมส์ศิลาวัฒน์นี่คุ้นเมื่อก่อนเคยเห็นมาในไลฟ์เล่นเกมอยู่ เมื่อกี้พลัดเลยเอา <laughs> นางราชาเลยครับผมนางราชาเลยไอ้ราชา ตำตัวป้าป้าแตกหมดเลยนี่ดูอยู่นี่อยู่นี่ ตัวสับป้าป้าแตกหมดเลยเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรฟิล์มกระจกแตกอะ ป้าป้าเพิ่งเปลี่ยนหน้าจอไปเนี่ยเฮ้ย มันหน้าเบิร์ดกระโหลกจริงเลยเดี๋ยว อ๋อน่าจะยังไม่ได้ไปน้องเจมส์เดี๋ยวต้องรอให้เสร็จงานก่อน รอเก็บเด็กๆเฝ้าดูเด็กๆเล่นน้ำจนเสร็จก่อน เดี๋ยวเด็กๆกลับมาที่ห้องครับเดี๋ยวรอครู่นึง ตัวใหญ่มากเด็กๆครับผม เรียบร้อยตัวสับดีนะหน้าจอไม่แตกดีว่าติดฟิล์มกระจกไว้นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันแน่เหมือนมันรู้มันน่ามันน่าดูเดี๋ยวแต่ก็จะกระโดดใส่ผมอีกอ่ะคอยดูคอยดู อะไรจ้า กวนตีนนะเองเนี่ย กวนตีนเหลือ ป๊าป๊าจะเข้าข้างนานนาน <laughs> ดูพอเราเผลอเท่านั้นแหละสวัสดีคนดูทั้ง14ท่านครับผม พอเราเผลอเท่านั้นแหละเอาทันทีพอเราเผลอก็ต่อยเราทันที เฮ้ยพวกเองสองคนอะ มาจัดการพี่ราชาหน่อยดิ มันทำโทรศัพท์ป๊าป๊าแตกเนี่ย ต่อยกันยับต่อยกันยับ <laughs> กัดเสร็จก็แต่งขนให้น้องด้วยเป็นพี่ที่ดีเป็นพี่ที่ดี แจ่มมาก เห็นไหม จะโจมตีใครปั๊บไปแล้วไปโจมตีพี่ราชาแล้วครับทุกคน จัดการพี่ราชาให้แล้ว มาแล้วจัดการพี่ราชาให้แล้ว เด็กๆช่วยป๊าป๊าด้วย พี่ราชามันจ้องจะเล่นงานโทรศัพท์ป๊าป๊าเนี่ย ตุ้มตั้มตุ้มตั้มบอกคำเดียวว่าตุ้มตั้ม ยามเย็นไม่มีอะไรสนุกไปกว่าการเล่นน้ำเลยแหละ ดูนางราชามันดูมันดูมันดูมัน ราชา ราชา ไม่เล่นตั้งแต่5 โมงทุกคนตอนนี้5 โมงกว่าแล้วเนี่ยยังไม่หยุดเลย มันสุดยอดจริงๆเลยเด็กพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า ไปเดี๋ยวพาไปดู โทรศัพท์แตกไปแล้ว สงสัยคงต้องซื้อใหม่ ยิ่งไม่มีตังค์อยู่แล้ว ไม่มีแล้ว มาที่ พามาดูข้างในดีกว่า เพราะว่ามันใกล้เวลาหยุดแล้ว ไปแล้ว ไม่ปิดที่จังหวะ ไอ้ราชา นี่ทำโทรศัพท์ป้าแตกเนี่ยไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่ต้องมาอ้อนเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่ต้องมาอ้อนเลยไป ไปเลยไม่รักแล้วราชาไม่รักแล้ว ทำไมไม่น่ารักเหมือนพี่มาที่นี่เหมือนอะไรพวกนั้นเลย ทำไมถึงไม่น่ารักเหมือนพี่มาที่นี่ ไป โอ้ยขอบคุณสำหรับการโดเนทครับพี่ซิต้า ดูนางราชา มัน ทำหน้าจอเราแตกใช่ไหม มันน่าตีจริงๆ อ้าวนอนซะแล้วสงสัยสำนึกผิดทุกคนสำนึกผิดแล้วนอนแล้ว มาดูสองตัวนี้ดีกว่า <laughs> สองตัวนี้ก็ยังไม่หยุดครับทุกคน สวัสดีเซนเทอร์ เทค สวัสดีครับผม เซนเตอร์เทคนี่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย อ๋อดูความพลิ้วดูความพลิ้ว โอ้โหสุดยอด บันเทิงเหลือเกิน ขนาดว่าวิ่งเล่นก่อนนอนทุกเย็นนะแต่ตัวก็ยังกลมดิกเหมือนเดิม ช่วยค่าโทรศัพท์120โอเคขอบคุณมากพี่ ได้ไปเปลี่ยนไอ้นั่น เปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนฟิล์มกระจกพี่ ส่วนมากผมจะติดฟิล์มกระจกไว้พี่ซิตะ มันก็ดีหน่อย อ๋อที่นี่ไม่ใช่เชียงใหม่ครับผม
วันนี้ไม่ได้นะบิ๊กมึงเดี๋ยวก่อนไหนผม
ราชาชอบแกล้งใช่ผม ปีละไม้
ได้เดี๋ยวไหนผม
แกวก โอ้ที่นี่ที่ phuket ครับผม มันจะอยู่คล้ายๆกับที่เชียงใหม่ พี่เลอ ไปเร็วไปเร็วสแตมไปสแตมไปเร็ว ไปเร็ว ไปเลยบัง โอเค พอพี่เล่ไหม มาละจ้ามาเร็ว ไปก้าวลงเร็ว มา เร็ว ไปเร็วก้าวลงไปเร็ว มา ไปเลยก้าวเอง ดีมากน้อง ครับผมอยู่ภาคใต้ผมกระทู้ phuket โอเค เอาละถ้างั้น แค่นี้แล้วกันเลิกงานแล้วครับทุกคนขอบคุณที่มาติดตามชมครับ บ๊ายบายครับผม ไป